สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหา ข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวทนายเจมส์ไขปมประทะเดือด ติ๊กศรรามเรื่องนี้จะจบอย่างไร จากกรณีกุ้งพลอยคณิตรินหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ได้ออกมาโพสต์คลิปเพื่อทวงคืนลูกจากอดีตสามีและไม่นานด้านหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ก็ออกมาชี้แจงกรณีดังกล่าว ทางติ๊กได้พบลูกเดือนละ4ครั้งและได้พาลูกไปหาหมอเพื่อปรึกษาเรื่องพัฒนาการของลูกที่โรงพยาบาลด้วยกันตามข่าว ล่าสุด ทนายเจมส์หรือนิติธรแก้วโตเผยแก่ดาราเดลี่ต่อกรณีดังกล่าวสรุปว่าหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ยังสามารถที่จะทำงานและมีสติสัมปชัญญะอยู่และสามารถเลี้ยงดูบุตรได้และกฎหมายระบุว่าไม่ว่าฝ่ายใดจะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรก็ตาม ไม่สามารถที่จะขัดขวางการติดต่อบุตรของอีกฝ่ายได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1584/1 ข้อเท็จจริงหนุ่มศรรามเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรแต่ตามกฎหมายไม่ว่าฝ่ายใดจะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตรก็ตาม ก็คือสามารถติดต่อบุตรของอีกฝ่ายได้เหมือนกันตามมาตรากฎหมายนะครับบิดาหรือมารดาย่อมมีสิทธิ์ที่จะติดต่อกับบุตรของตนได้ ตามควรแก่พฤติการไม่ว่าบุคคลใดจะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองหรือผู้ปกครองก็ตาม ในอนาคตถ้ามีเหตุแห่งการเพิกถอนอำนาจปกครองศาลจะมีคำพิพากษาให้บิดาหรือมารดามีอำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียวตามฟ้องได้ โดยศาลจะสั่งเองหรือจะสั่งเมื่อญาติของเด็กหรืออัยการร้องขอให้ถอนอำนาจปกครองก็ได้และจะถอนอำนาจปกครองบางส่วนหรือทั้งหมดก็ได้เช่นกัน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามมาตรา 1582 ถ้าผู้ใดใช้อำนาจปกครองเป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือน ไร้ความสามารถโดยคำสั่งของศาลก็ดี ใช้อำนาจปกครองเกี่ยวแก่ตัวผู้เยาว์โดยมิชอบก็ดีประพฤติชั่วร้ายก็ดีในกรณีนี้ศาลจะสั่งเอง และจะสั่งเมื่อญาติของผู้เยาว์หรืออัยการร้องขอให้ถอนอำนาจปกครองเสียบางส่วนหรือทั้งหมดก็ได้ ถ้าผู้ใช้อำนาจปกครองล้มละลายก็ดีหรือจัดการทรัพย์สินของผู้เยาว์ในทางที่ผิดจนอาจเป็นภัยก็ดีศาลจะสั่งตามวิธีในวรรคหนึ่งให้ถอนอำนาจจัดการทรัพย์สินเสียก็ได้แต่อย่างไรก็ตามหากมีข้อเท็จจริงที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาการของเด็กก็อาจจะใช้เป็นเหตุให้การขอให้ศาลเพิกถอนอำนาจปกครองได้แต่ศาลจะพิพากษาอย่างไรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยศาลจะพิจารณาถึงความเหมาะสมและประโยชน์ของเด็กเป็นหลัก สำหรับกรณีหนุ่มศรราม กรณีนี้เขายังสามารถที่จะทำงานและมีสติสัมปชัญญะอยู่ ก็สามารถดูแลลูกต่อไปได้และก็ตามกฎหมายที่ระบุเมื่อกี้ก็ อีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถมาหาลูกได้ด้วยกันอันนี้ตามที่ทนายเจมส์ได้กล่าวไว้ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ